มานี่จ้าหนูสิซับให้
มือนุ่มใช่ปะ
อืม อืม
หนีหนีหนีสินี่
ว้ายว้าว
นี่ ฉันเดินซับให้
ว้าว ว้าว
เนี่ยมันหลายเยอะ
ว้าว เกือบมันตกน้ำ เกือบมันตกน้ำแต่แต่แม่นแลนเลยอีกจักหน่อยหนึ่ง แต่แต่แม่นแลนเลยอีกอีกนิดนึง อันเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในหมดเด้ อันเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในหมด
โอ้
โอ้
ย
เกือบไม่ได้ตกน้ำนี่ดี
อุตส่าห์ว่าสิเสียดให้ไหม
เจสู้มากมันนี่แบบเปลืองโตอีเดียว
นี่แหละกว่ามันสีดังมันต้องเก็บก่อน เก็บก็เก็บก็ปวด
<laughs> ขี้ควายเต็มหลัง
เอาเอา
บ่แม่นหญ้าซื่อ
เอาเซ็ต
ขี่ควายแหง
เซ็ตเซ็ตให้กระป๋อมหาวเนี่ยเซ็ตให้กระป๋อมหาวเนี่ย
บ่บ่เป็นหยัง
เซ็ตให้กระป๋อมหาว
มันแห้งบ่อันแห้งหรืออันเปียก
ไปแล่นแล่นเซ็ตให้กระป๋อมหาว เซ็ตให้กระป๋อมหาว
เอาเอียงมาเซ็ตให้ข่อยอีกโอ้ย เอาเอียงมาโอ้ยแม่งเอียงนี่เอานี้เนี่ย แม่งละงำ
เอาเบิดเลยแหละเอาสองคนเลย
โอ้ยเอาหันพระติเลย
เอาสองคนเลย
ยังแม่งเอียงบาดเดียวโอ้ย เอา
เอาหมุนเข้าไป
โอ้ยถ้ามึงสิลงปานนั้นมึงก็ก้มลงข้างข้างล่างแล้วก็อมดูดรวด
เดี๋ยวเมื่อกี้ท่อนซุ่งตีดาข่อยบับบับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมมาเบิ่งหน้ามันใกล้ๆก็ดู
ฉีดได้ปะ
เคยเคยเห็นอันนั้นบ่อันที่เขาเอาเอาลิงขึ้นรถน่ะไหม เอาลิงขึ้นรถแล้วไปหาขายยาไปหาอันนั้นน่ะไหม